Recap ค่าย Smart Camp ครั้งที่ 41 3 วัน 2 คืน เริ่มจากวันแรกนะคะ ได้ทำอาหาร feel แบบเข้าค่ายลูกเสือเบาๆ และเช้าวันที่ 2 นะคะ เราก็ไปส่องนกกันบอกเลยว่าตื่นเต้นสุดๆพอตกบ่ายนะคะ เราก็ไปเดินป่ากันนะคะ บอกเลยว่าบรรยากาศเนี่ยได้สุดๆ เดินสะดุดอีก 10 เดินชนอีก 10 ไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยก็คือทำอะไรคะเดินขึ้นเนินลงเนินกับภูเขาอีกประมาณ 20 ลูกนะคะ แล้วก็แวะอะไรแวะชมบรรยากาศกันสักนิดนึง รู้จักป่าไม้แบบนานาชนิดนะคะ แล้วก็ไปไหนต่อไปเดินลุยน้ำค่ะพี่เจ้าหน้าที่บอกว่าน้ำแค่ตะตุ่มลูกเดินเลย ตะตุ่มใครคะอาจจะยังไม่ใช่ตะตุ่มหนูเนาะเดินไปอีกสักพักนึงฝนตกค่ะ แต่ว่าอะไรเสื้อกันฝนช่วยได้สุดๆเลยหรือเปล่านะ พอกลับมาถึงเนี่ยเราก็มาเล่นเกมสันทนาการกันต่อ เป็นการแบบปิดตาดีดปิงปองเพิ่มความแม่นยำแบบ อีกหนึ่ง แต่ว่าความสามัคคีอาจจะยัง กิจกรรมที่เราได้ทำมาทั้งหมดนี้นะคะทำให้เราเนี่ยรู้จักสามัคคีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ด้วยเช่นการส่องนก หรือว่าการเอาตัวรอดจากการทำอาหารแบบที่ไม่มีไฟฟ้า หรือแม้กระทั่งการเดินป่าด้วยการแบบเอาชนะความกลัวนั่นเองค่ะ ส่วนกิจกรรมต่อไปที่เราอยากทำในค่าย Smart Camp ครั้งที่ 42 ก็คือการปลูกป่าค่ะ เพราะในปัจจุบันเนี่ยโลกร้อนมากขึ้นก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยหันมาใส่ใจปลูกต้นไม้กันเยอะๆค่ะ